วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 4T กับมันเทศในแปลงที่พิสูจน์แล้วได้ผลจริงเพื่อเกษตรกรไทยทั่วประเทศนำโฟ T ไปใช้กับมันเทศแล้วคุณจะรู้ว่าประหยัดปุ๋ยประหยัดยาและผลผลิตเพิ่มจริงแค่ไหนมาพบกับตัวจริงเสียงจริงของผู้ใช้ 4T ที่ศรีประจันสุพรรณบุรีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผมเสกสุพรรณครับ อยตำบลสีประจันอำเภอสีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมมาคนเดียวหรือมากับใครครับมากับแฟนครับมากับแฟนแนะนาตัวกับผู้ชมได้ครับสวัสดีค่ะชื่อปัทมากรินเย็นค่ะเชื่อไหมว่าไอตัวโฟทีมันจะช่วยช่วยในเรื่องการเกษตรของเราได้จริงแรกๆก,ก็ยังไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทดลองใช้มาก,ก่อนหน้านั้นนะครับ ใช้ตามที่เขาแนะนาเลยใช่ไหมครับตามเขาแนะนําดูคุณสมบัตินะครับผมที่ใช้ใช่ใชก็ได้ลองเอามาใช้แล้วมันพืชเรามันตอบโจทย์ว่ามันมแมลงไม่กวนมแมลงไม่กวนแล้วพืชทาให้พืชเขียวมีน้ําหนักดีที่ดีขึ้นค่าแป้งสูงที่ขุดไปนี่ราคา11บาทนะครับทั้งหมดที่ขุดไปได้45ตันครับผมในอดีตได้กี่ตันครับแปลงนี้3 2ตัน วุ้เยอะมากขึ้นกว่าเดิม10กว่าตันเลยนะใช่ครับใช้สารเคมียเยอะมครในอดีตยาเมื่อก่อนนี่น่าจะใช้ประมาณ6ถึง7ตัวครับค่ายาแพงไหมเมื่อก่อนที่เราใช้เ<อ>มื่อก่อนเดือนละ2 0 0 0มืนมันเทศหนึ่งรอบนี่ปลูกกี่เดือนฮนะรอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ5้ถึง6เดือนครับ6เดือน6 2สองค่ายาก็แสนกว่าบาทแล้วนะ่พอมาเริ่มใช้โฟที 3. ุ๋ยยังใช้อยู่ไหมฮะใช้ปกติครับสารเคมีจะเข้าแมลงลดลดสารเคมีลงไปครับลดเท่าไหร่ฮะลดไป6ตัวยาค่ะจากยาที่เคยใช้6ตัวลดลงมาเหลือมันลดมันลดไปเยอะเลยครับ2อสาตัวใช่แล้วก็ฟทีเท่ากับประหยัดยาไป4ตัวใช่ต้นทุนค่ายาลดไปเหลือประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเดือนละหมื่นนึประหยัดยาไปเดือนละหมื่นใช่ครับห้าเดือนก็ห้าหมื่นปีหนึ่งที่ผ่านมามันสิบกว่าเดือนก็ประหยัดไปแล้วแสนหนึ่งใช่ครับถูกไหมฮะ ฉีดโฟทีไปกี่ครั้งปกติแล้วเดือนหนึ่งผมฉีด3ครั้งครับหนึ่งเดือนฉีด3ครั้งครั้งละกี่ซองจ๊ะ2องครึ่งครับรก็เท่ากับสองเนี่ยประมาณ2กล,ล,ล่องครับใช้ไปทั้งหมด2กล่องสองกล่อง2 0ซอง20สซองใช่ครับหาจริงๆนะครับบอกท่านผู้ชมนิดน,นึงครับว่าปีนี้กำไรเข้ากระเป๋ามา8ไล่แปลงเดิมเนี่ยเป็นเงินประมาณเท่าไหร่อ่ะครับกำไรกำไรน่าจะอยู่ประมาณ ส0 0 0สนกว่าครับกำไรแปดไร่นะครับ5เดือนประหยัดต้นทุนไปร่วมแสนประหยัดค่ายาไปเดือนละหมื่นใช่ครับผลผลิตเพิ่มขึ้นผสิะตันใช่ครับตัวเลขที่เปิดเผยได้แค่กี่แสนนะครับส0 0 0สนกว่าเห็นบอกว่าวันที่ขุดเนี่ยมีคนมาขอซื้อยอดเอาไปทำพันต่อขมีมีเยอะครับ เพราะว่าเขามาเห็นมันที่ขุดไปแล้วมันมันดกด้วยสีแดงดกสีแดงหัวใหญ่น้ําหนักดีน้ําหนักดีใช่ครับเขาเขาก็มาขอซื้อซื้อพันธุนไ,ปไปปลูกต่อปลูกต่อใช่ครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับว่าชาวคนปลูกมันเทศหรือพืชลงหัวเนี่ยวันนี้ถ้าอยากมีเงินเก็บเยอะๆคุณควรใช้โพธีโพธีตัวนี้ครับใช้แล้วเห็นผลจริงครับเพราะผมได้พิสูจน์ ได้กับตัวเองครับ8ดไร่ได้45ตันครับผมแล้วก็อยากให้ลองปิดใจมาใช้นะครับตัวนี้โฟทีให้ดีจริงๆครับผมยืนยันจริงเป็นพยานทั้งคู่ใช่ไหมครับใช่ครับผมเขาใช้ด้วยกันนะครับวันนี้ทีมงานโฟทีขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูว่าเทปหน้าเราจะไปที่พืชแปลงไหนกันดีวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ